Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นนะฮะเรียกว่าเป็นกระทู้แล้วกัน เอามาถามท่านผู้ชมครับ เรื่องของเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะตอนนี้ก็ มีอายุการใช้งานก็ถือว่านานแล้ว แล้วก็เคยมีการปรับปรุงฮะ เรื่องของดาดฟ้าเรือเนี่ยก็ปรับปรุงไป ทีนี้มันก็มีคำถามว่า เป็นไปได้ไหมครับว่าเราเนี่ยจะมีการหวน เอาเครื่องบินขึ้นลงในแนวดิ่งก็คือรุ่น AV-8 Harrier ครับ กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ต้องเกิดคำถามว่าและจะมีการเอามาจากไหน ซึ่งถ้าหากว่าได้มาจริง มันก็คงใช้งานอีกไม่นาน แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดท่านผู้ชมครับ มองกันแบบว่าขำๆแล้วกันฮะ ในช่วงที่เรากับเขมรเนี่ยก็มีปัญหากัน แต่ถ้าหากว่าได้มาก็ดีฮะ เอามาข่มฝันเขมร โดยเฉพาะพื้นที่ เกาะกูด หรือแม้แต่พื้นที่เกาะกงฮะในฝ่ายของกัมพูชา อิตาลีครับกำลังจะปลดประจำการ ฝูงบินโจมตีก็คือ AV-8B Harrier II เป็นรุ่นพัดครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นอิตาลีเนี่ยก็มีแผนการว่า จะมีการปลดเครื่องบิน AV-8B Harrier น่าจะประมาณสักช่วงปลายปี 2030 แต่มันก็เกิดความท้าทายครับ ก็เลยบอกว่าน่าจะมีกำหนดนะปลดประจำการก่อนปี 2028 ปีนี้ก็ 25 แล้ว ก็เหลืออีกไม่กี่ปี ทีนี้หากว่าอิตาลีต้องการจะปลดฮะ อาจว่าจะปลดก่อนนะ มันก็จะทำให้เครื่องบิน AV-8 Harrier ครับ เหลืออยู่เพียงไม่กี่ประเทศครับที่ใช้งาน หนึ่งในนั้นก็จะมีสเปนฮะ แล้วก็มีทางด้านอิตาลี ส่วนอเมริกาแต่ก่อนนั้นก็จะถูกใช้งานในหน่วยงานนาวิกโยธินของสหรัฐก็คือ AV-8B Harrier II ทีนี้หากว่าอิตาลีปลดอีกฮะก็อาจจะเหลือเพียงแค่สเปน ทีนี้เครื่องบินแบบ AV-8 ที่ไทยเนี่ยเคยได้มาท่านผู้ชมครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหลายปีแล้วฮะ รุ่นนั้นเนี่ยเราก็ได้มาจากสเปน แต่ว่ามันเป็นเครื่องบินในยุคต้นๆเลยฮะที่มีการผลิตออกมา นั่นก็คือ AV8S เป็นรุ่นแรกๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการปลดไปก่อน แล้วรุ่นนั้นเนี่ย มันก็ถือว่าไม่ได้มีความทันสมัยมากแล้วครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ปฏิบัติการในการเข้าไปโจมตี ซะมากกว่า แล้วก็การติดตั้งพวก missile ยกตัวอย่างนะ AIM 120 เนี่ยก็มีข้อจำกัดฮะ ติดตั้งไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็น AV8 Harrier II เนี่ย ที่อิตาลีเขาต้องการจะปลดนะ ประมาณ 14 ลำนะครับ คือโดยตลอดมาครับกองทัพเรืออิตาลีเนี่ยก็เรียกว่าใช้เครื่องบินแบบหลากหลายภารกิจฮะสำหรับปฏิบัติการต่อต้านเรือผิวน้ำ การลาดตระเวน การโจมตีภาคพื้นดิน หรือแม้แต่ การป้องกันภัยอากาศให้แก่เรือรบครับ แต่ว่าเครื่องบินรุ่นนี้ฮะมันก็จะมีการติดตั้งเช่น มิสไซล์อากาศสู่อากาศก็คือรุ่น AIM 120B ฮะตัวเก่า แล้วก็มีการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick นอกเหนือจากนี้ก็จะมีตำบลฮะติดตั้งอาวุธได้ประมาณ 9 ตำบล แต่ข้อดีของมันก็คือว่ามันเป็นเครื่องบินที่ขึ้นลงในแนวดิ่ง ซึ่งมันก็เหมาะสมนะสำหรับเรือหลวงจักรีนฤเบศรฮะแต่ว่าอิตาลีเนี่ยที่เขาต้องการจะปลดก็เพราะว่าเขามีทดแทนฮะอิตาลีก็จะมีการนำเอาเครื่องบินแบบ F35B ครับมาประจำการ ซึ่งมันก็เป็นการเปลี่ยนถ่าย แต่ว่าในของไทยเนี่ยเราก็มีการตั้งคำถามฮะแสดงความคิดเห็นกัน จะเอาไหมฮะ หากว่าราคามันไม่แพง ก็นำมาเสริมเติมแต่งกับสิ่งที่มันขาดหายไปเมื่อหลายปีก่อน AV-8B นะ รุ่นนี้เป็นรุ่น B ฮะ ไม่ได้เป็นรุ่น S ถ้าเป็นรุ่น S จะเก่าฮะ แต่ว่ารุ่น B เนี่ย มันจะอยู่ประมาณสักในช่วงยุค 90 นะเป็นต้นมา แต่ว่ารุ่น S เนี่ยเก่ามากท่านผู้ชมครับ มันเป็นเครื่องบินที่อังกฤษเนี่ยนะครับ พัฒนาขึ้นมาเป็นแบบแรกๆ แล้วก็นำมาใช้งาน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ฮะโละไปหมดแล้วครับ ปลดกันไปหมดแล้ว ก็เหลือเพียงแค่ 2 ประเทศเท่านั้นฮะที่ยังคงใช้งานเครื่องบิน AV-8B นะ Harrier อยู่ ก็นำมาเป็นประเด็นฮะกระทู้ถามท่านผู้ชมว่าจะเอาไหมจ้าหรือจะไม่เอาดี